เงินไหลเข้าออก ETF แบบต่อเนื่อง ในที่สุดก็ทรงตัวได้ สถาบันเริ่มกลับมาทดสอบทิศทางอีกครั้ง Bitcoin กลับสู่ทางแยกแห่งโชคชะตาอีกครั้ง แต่ Death Cross อาจจะไม่ได้หมายความว่าราคาจะลงต่ำสุดเสมอไป อเมริกากักตุนเหรียญ คนทั้งโลกต้องจ่าย ใช้ภาษีศุลกากรซื้อ Bitcoin งานนี้ทรัมป์เล่นแรงเกินไปหน่อยหรือเปล่า ข่าวดีของ ETH หายเกลี้ยง การฟื้นตัวที่เร็วที่สุดอาจต้องรอถึงเดือนมิถุนายน จากนโยบายที่เคยเป็นโบนัส กลับกลายเป็นความล้มเหลวของความเป็นจริง การผลักดันบิตคอยน์ในเอลซัลวาดอร์ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ความจริงตบหน้านโยบายลอยๆ เผยเบื้องหลังอัตราเจ๊งของบริษัทคริปโตในเอลซัลวาดอร์สูงถึง 89% การซื้อขายและการเก็งกำไร ช่วงเวลาไวรัลและการล่มสลายของ Pump.fun เป็นผลมาจากการไลฟ์หรือไม่ จาก 1,000 ล้านสู่ 2,500 ล้านดอลลาร์ ความเร็วของ Pump Swap ไม่แพ้ Dogecoin รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันพุธที่ 16 เมษายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV คริปโตรายวันกับผมเจฟผู้ดำเนินรายการ ก่อนอื่นครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับประกาศระยะเวลา 90 วันในการบรรเทาภาษีตอบโต้สหรัฐครับก็ได้เริ่มเจรจากับหลายประเทศอย่างเข้มข้นแต่ไม่ทันไรครับจีนก็กลับมาตอบโต้ทันทีครับพร้อมกับภาษีตอบโต้และทรัมป์ครับก็ยังเตรียมที่จะใช้ภาษีใหม่สำหรับชิปเซมิคอนดักเตอร์ในสัปดาห์นี้อีกด้วยทำให้บรรยากาศตลาดเกิดความตึงเครียดมากครับโดยที่นักลงทุนเริ่มรู้สึกสับสนมากขึ้นและการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตรของสหรัฐก็ยังคงไม่แน่นอนครับซึ่งความเสี่ยงจากการผันผวนระยะสั้นก็ได้เริ่มเพิ่มสูงขึ้นโดยดัชนีหุ้นสหรัฐทั้ง 4 ตัวครับปิดตลาดในวันที่ 15 เมษายนโดยมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันดังนี้ครับดัชนีดาวโจนส์ลดลง 155.83 จุด NASDAQ ลดลง 8.32 จุด S&P 500 ลดลง 9.34 จุดและมีเพียงแค่ดัชนีฟิลลี่ 500 เท่านั้นครับที่ได้กลับมาขึ้นมา 18.67 จุดส่วนในตลาดคริปโตครับก็ยังไม่ค่อยมั่นคงเช่นกันครับโดยที่ Bitcoin ได้ขึ้นไปสูงสุดที่ 86,460 ดอลลาร์เมื่อคืนนี้แต่เมื่อการขายออกมาครับราคาก็ได้ลดกลับมาที่ 83,267 ดอลลาร์ซึ่งลดลงกว่า 2% ครับภายใน 24 ชั่วโมง Ethereum ลดลง 2.75% XRP ลดลงมาอยู่ที่ 2.09 ดอลลาร์และ SOL ครับก็ได้ลดลงเหลือเพียงแค่ 126.37 ดอลลาร์ซึ่งก็ได้ลดลงมากกว่า 2% ด้วยเช่นกันครับโดยข้อมูลของ Polymarket ความน่าจะเป็นที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปี 2025 เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 54% ครับ ซึ่งก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลในตลาดเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งการคาดการณ์นี้ครับมีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อโลกการเงินอย่างสูง โดยเฉพาะกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่าง Bitcoin ครับ ซึ่งสถานการณ์โดยรวมของตลาดในตอนนี้ครับคือตลาดหุ้นผันผวน ตลาดคริปโตก็ยังลอยไปลอยมาครับ แล้วก็กำลังจะรอว่า policy bomb จากรัฐบาลจะมาอีกครั้งหรือไม่ เมื่อเร็วๆนี้ครับการไหลเวียนของเงินทุนในตลาด Bitcoin ค่อนข้างมีความผันผวนครับ ซึ่งในช่วงต้นปีนั้นมีการไหลเข้าของ Bitcoin ในปริมาณเพียงเล็กน้อยครับ แต่ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้เกิดการไหลออกอย่างหนัก แต่ในช่วงปลายเดือนมีนาคมครับเงินทุนบางส่วนก็ได้กลับเข้ามา โดยอารมณ์ของตลาดครับกำลังเข้าสู่ช่วงที่รอดูสถานการณ์ครับ แต่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ครับสถานการณ์ก็ได้เริ่มเปลี่ยนไปครับ โดยที่เงินทุนเริ่มไหลออกจากตลาดอีกครั้ง ผู้คนจำนวนมากครับเริ่มนำเหรียญไปเก็บในกระเป๋าเย็น หรือที่อยู่การถือครองระยะยาวครับ ซึ่งบ่งบอกครับว่านักลงทุนเริ่มคิดที่จะถือไว้ไม่ขาย และความเชื่อมั่นในตลาดก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยครับ และในขณะเดียวกัน ETF ของ Bitcoin ก็ได้เริ่มมีการไหลเข้าบ้างครับ หลังจากที่มีการไหลออกมา 8 วันติดต่อกัน ซึ่งตอนนี้ครับก็ได้มีการไหลเข้า 2 วันติดต่อกัน โดยดูเหมือนว่าเงินทุนของสถาบันครับอาจจะเริ่มกลับมาในตลาด และให้การสนับสนุนตลาดในระยะสั้นครับ แต่โดยรวมแล้วครับอารมณ์ของตลาดยังคงอยู่ในช่วงระมัดระวัง โดยในตอนนี้นักลงทุนครับยังคงต้องติดตามการไหลเวียนของเงินทุน และสถานการณ์ทางเศรษฐกิจโดยรวม อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจครับ และใช้เชิงกลยุทธ์ก็ควรที่จะยืดหยุ่นเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับ เมื่อวันที่ 6 เมษายนครับ Bitcoin ได้เกิดการตัดขาดทางเทคนิคในกราฟรายวัน โดยเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันครับหรือ MA ได้ตัดลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ซึ่งนับเป็นครั้งที่ 11 ครับที่เกิดการตัดขาดในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ซึ่งก็มักจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณของการพลิกผันแนวโน้มของตลาด และการเริ่มต้นของช่วงขาลงครับ แต่อย่างไรก็ตามครับจากการศึกษาประวัติศาสตร์การตัดขาดที่ผ่านมา พบว่ามีแค่ 3 ครั้งครับที่เกี่ยวข้องกับตลาดมีระยะยาว โดยราคาครับได้ลดลงระหว่าง 55% ถึง 68% ส่วนครั้งที่เหลืออีก 7 ครั้งครับมีผลกระทบจำกัด หรือแม้แต่กลายเป็นจังหวะที่ตลาดกลับตัวขึ้นมาเลยครับ และนอกจากนี้ครับแผนที่ชำระหนี้แสดงให้เห็นว่าราคาบิตคอยน์ในปัจจุบัน มีจุดราคาที่สำคัญครับที่มีการฝังระเบิดทั้งบนและล่าง ซึ่งหากบิตคอยน์ครับลดลงเหลือ 83,000 ดอลลาร์ ก็จะมีคำสั่งซื้อ 158 ล้านดอลลาร์ครับที่ถูกชำระหนี้ และถ้าหากราคาลดลงไปที่ 82,000 ดอลลาร์จำนวนเงินที่ถูกชำระหนี้จะสูงถึง 601 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งถ้าหากราคาฟื้นตัวมาที่ 85,000 ดอลลาร์ ก็จะมีคำสั่งขายที่ 687 ล้านดอลลาร์ที่ถูกชำระหนี้ โดยจุดระเบิดที่สำคัญครับจะอยู่ที่ 86,500 ดอลลาร์ โดยมีคำสั่งขายมูลค่ามากถึง 1,837 ล้านดอลลาร์ที่รอการชำระหนี้ ซึ่งเมื่อคืนนี้ครับบิตคอยน์ก็ได้แตะ 86,000 ดอลลาร์ และมีการชำระหนี้คำสั่งขายไปแล้ว 207 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นครับว่าตลาดอาจจะเกิดสถานการณ์ที่มีการชำระหนี้อย่างรวดเร็ว หรือคลื่นใหญ่ครับที่ได้ง่ายมากนั่นเอง การดำเนินการในครั้งนี้ครับควรที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นเองครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชนและเหมืองขุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ล่าสุดครับอเมริกากำลังดำเนินการเก็บภาษีจากทั่วโลกครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะช่วยบรรเทาความกดดันจากหนี้สาธารณะ และปรับสมดุลการนำเข้าและส่งออก แต่จริงๆแล้วครับมีแผนการที่ใหญ่กว่านั้น ในการจะกลายเป็นมหาอำนาจบิตคอยน์ระดับโลกครับ ซึ่งรัฐบาลสหรัฐครับกำลังศึกษาอย่างเงียบๆว่าจะสะสมบิตคอยน์เพิ่มขึ้นได้อย่างไร โดยไม่มีการเพิ่มงบประมาณ โดยโบไฮครับผู้บริหารของกลุ่มงานสินทรัพย์ดิจิทัลของทำเนียบขาว ได้พูดถึงในการให้สัมภาษณ์ครับว่า ในอนาคตอาจจะนำรายได้จากภาษีบางส่วน มาใช้เป็นคลังสำรองบิตคอยน์ของสหรัฐ ซึ่งก็คือการเก็บภาษีจากทั่วโลกเพื่อสะสมบิตคอยน์ครับ และทุกคนครับคิดยังไงกับแผนการนี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ
I think that truly what's going to happen as the digital asset space starts to merge with the traditional financial players is you're going to see a revolution take place as it pertains to just our financial lives generally as consumers.
โบไฮ ผู้บริหารของกลุ่มงานสินทรัพย์ดิจิทัลทำเนียบขาว ได้กล่าวในสัมภาษณ์ว่า เป้าหมายของรัฐบาลทรัมป์คือการสะสมบิตคอยน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเขาหวังว่าจะสามารถสะสมมันได้ไม่จำกัด เพราะเขามองว่าบิตคอยน์เป็นทองคำใหม่ และเน้นย้ำถึงความต้องการของชาติในการมีสินทรัพย์ที่สะสมมูลค่าไว้ เมื่อพูดถึงแหล่งที่มาของเงินทุน ไฮได้กล่าวถึงหลายทางเลือก รวมถึงกฎหมายบิตคอยน์ในปี 2025 ที่เสนอโดยวุฒิสมาชิก ซินเทีย ลูมิส และรายได้จากภาษี
ถึงแม้ว่าโบไฮครับจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดว่าจะใช้ภาษีในการซื้อบิตคอยน์อย่างไร แต่คำพูดของเขาครับก็ได้จุดประกายความคิดในตลาดทั่วโลก โดยทุกคนครับเริ่มจินตนาการว่าทางอเมริกาอาจจะเก็บภาษีจากทั่วโลกไปพร้อมกับการสะสมบิตคอยน์อย่างลับๆ และอาจจะเขียนคู่มือการทำงานระดับชาติสำหรับ BTC ออกมาด้วยครับ และสิ่งที่สำคัญครับคือ นี่ยังเป็นครั้งแรกครับที่ทีมงานของพวกเขาออกมาปรากฏตัวต่อสาธารณะ โดยที่ตอนนี้ครับพวกเขากำลังเร่งเต็มที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสำคัญในช่วง 180 วัน ในการจัดทำรายงานครับการกำกับดูแลคริปโตของสหรัฐ ซึ่งพร้อมกันนั้นครับรัฐบาลยังได้เร่งให้สภาคองเกรสผลักดันร่างกฎหมาย Stablecoin และตลาดโครงสร้างต่างๆ ให้นำส่งให้ทรัมป์ลงนาม ก่อนที่สภาคองเกรสครับจะเริ่มพักผ่อนในเดือนสิงหาคม ซึ่งการเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ครับมีจังหวะการทำงานแบบอเมริกันจริงๆครับที่ต้องการสะสมบิตคอยน์และตั้งกฎระเบียบพร้อมๆกัน โดยในตอนนี้ครับสหรัฐกำลังตั้งใจที่จะก้าวขึ้นไปบนบัลลังก์ของผู้นำคริปโต และก็อาจจะไม่ยอมลงมาอีกต่อไปครับ ในปี 2024 ถึง 2025 ครับ 2 ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาทองของ ETF ด้านคริปโตครับ ซึ่งทั้ง Bitcoin และ Ethereum ETF ได้รับการอนุมัติตามลำดับ ซึ่งก็ได้ทำให้นักลงทุนสถาบันครับที่เคยรอดูท่าที เริ่มเทเงินหลายพันล้านดอลลาร์เข้ามาในตลาดทันทีครับ โดยเมื่อโอกาสเปิดขึ้น และผลักดันราคา Bitcoin ให้ไปถึงจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ ส่วน Ethereum ครับก็ได้พุ่งขึ้นไปด้วยเช่นกัน ซึ่งเมื่อเห็นว่าเป็นโอกาสแบบนี้ครับ หลายบริษัทในสหรัฐก็ได้เริ่มเร่งสมัครการอนุมัติ Ethereum Spot ETF Stake ในช่วงนี้เพื่อเร่งประโยชน์จากกระแสที่กำลังร้อนแรงครับ แต่แล้วครับ SEC ของสหรัฐก็ได้เบรกอย่างแรงและกล่าวว่าจะใช้เวลาในการศึกษาเพิ่มเติม โดยจากที่กำหนดไว้จะให้ผลพิจารณาในเดือนเมษายน ตอนนี้ก็ได้ถูกเลื่อนออกไปครับจนถึงต้นเดือนมิถุนายน ซึ่งก็ได้ทำให้ทั้งตลาดงงไปตามๆกันครับ ซึ่งคำถามในตอนนี้ก็คือ SEC กำลังพิจารณาอย่างจริงจัง หรือแค่เลื่อนออกไปก่อนกันแน่
สำหรับกรณีของการยื่นเรื่อง ETF ด้านคริปโตจาก VanEck ผู้ช่วยเลขานุการของ SEC เชอริล เฮวูด ได้กล่าวในเอกสารสาธารณะว่า หน่วยงานกำกับดูแลยังคงรักษาท่าทีระมัดระวัง เกี่ยวกับกลไกนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ทางการเงินประเภทอนุพันธ์ของคริปโต แม้จะเข้าสู่ยุครัฐบาลของโดนัลด์ ทรัมป์แล้ว แต่การเผชิญหน้ากับผลิตภัณฑ์คริปโตที่ซับซ้อน และมีการเงินที่สูงเช่นนี้ SEC จึงเลือกที่จะดำเนินการอย่างระมัดระวังเป็นหลัก เมื่อเทียบกับความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เมื่อ Bitcoin Spot ETF ได้รับการอนุมัติ ในขณะนี้ความคาดหวังสำหรับ Ethereum Spot ETF ได้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด สะท้อนให้เห็นถึงการตอบสนองของนักลงทุนที่มีต่อท่าทีของหน่วยงานกำกับดูแล
As of noon Eastern, Bitcoin had risen about 1.3%, trading at the $97,000 level.
ในครั้งนี้ครับ SEC ยังคงไม่ได้อนุมัติครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าพวกเขายังคงติดอยู่กับปัญหา 2 อย่างครับ โดยอย่างแรกคือพวกเขายังคงไม่แน่ใจครับว่า Ethereum ควรถูกจัดประเภทเป็นหลักทรัพย์หรือไม่ และอย่างที่2ครับคือวิธีการกำกับดูแลกลไกการ stake แบบ POS ที่จะไม่เกิดข้อผิดพลาด คุณจะเรียกมันว่าเป็นการลงทุนหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากเรียกแบบนั้นครับมันก็ต้องถูกจัดประเภทเป็นหลักทรัพย์ แต่ถ้าหากเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี ก็จะเกี่ยวข้องกับการแจกจ่ายผลตอบแทน ซึ่งก็ยากครับที่จะตัดสินได้ง่ายๆ และนอกจากนี้ครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ตลาดก็เต็มไปด้วยความหวังที่สูงลิ่วต่อ Ethereum Spot ETF ที่มีการ stake ครับ แต่ในตอนนี้ครับราคา ETH ได้ลดลงไปครึ่งหนึ่ง โดยที่นักลงทุนครับจากที่เคยมั่นใจสุดๆ ก็กลับกลายเป็นต้องรอเอกสารอนุมัติ แต่อย่างไรก็ตามครับการพุ่งขึ้นในครั้งก่อน ครึ่งหนึ่ง เกิดจากการเก็งกำไรในความคาดหวังครับ ส่วนตอนนี้ครับราคาที่ลดลงมามากก็เพราะว่าความคาดหวังเหล่านั้นยังคงไม่ได้รับการตอบสนอง จึงต้องบอกครับว่าการที่จะทำให้กระแสในตลาดกลับมาร้อนแรงเหมือนในเดือนกุมภาพันธ์ แค่มี ETF คงยังไม่พอครับ เพราะ Ethereum จำเป็นที่จะต้องปรับปรุงกลไกพื้นฐานให้เรียบร้อยซะก่อน จึงจะสามารถเดินหน้าไปได้อย่างจริงจังครับ ทุกคนยังจำโชว์สร้างชาติด้วยบิตคอยน์ได้อยู่ไหมครับ ที่ยิ่งใหญ่ในปี 2021 เอลซัลวาดอร์ครับประกาศเปรี้ยงเพียงครั้งเดียวบิตคอยน์ครับก็ได้กลายเป็นเงินตราที่ถูกกฎหมายทันที โดยประธานาธิบดีนายิบบูเคเล่ครับมั่นใจเต็มร้อยครับว่า ไม่ว่าจะเป็นการโหมโฆษณาดึงดูดการลงทุน การสร้างกระแสเหมือนกับเป็นพิธีการเปิดฟุตบอลโลกของโลกคริปโต โดยในตอนนั้นครับบริษัททั่วโลกก็ได้แห่เข้าไปจดทะเบียนกันแบบบ้าคลั่ง โดยทุกคนต่างคิดครับว่ากระแสนี้จะต้องมาแน่ๆ แต่พอเวลาผ่านไปแค่ 3 ปีครับความจริงก็ได้ปรากฏ โดยบริษัทส่วนใหญ่ครับแทบจะดำเนินงานไม่ได้จริง โดยในตอนนี้ครับเหลือแค่ประมาณ 11%ที่ยังพอเอาตัวรอดได้ จากที่หวังจะเป็นสวรรค์ของสินทรัพย์ดิจิทัล แต่กลับกลายเป็นสุสานของบริษัทที่มาจดทะเบียนไปซะอย่างนั้นครับ แล้วมันพังตรงไหนกันแน่ เป็นเพราะนโยบายที่ล้ำยุคเกินไป หรือเป็นเพราะความจริงมันโหดร้ายเกินไป เราต้องติดตามกันต่อไปครับ
จากบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับบิตคอยน์จำนวน 181 แห่ง ที่จดทะเบียนกับธนาคารกลางของเอลซัลวาดอร์ ปัจจุบันมีเพียงแค่ 20 แห่งเท่านั้นที่ยังคงดำเนินธุรกิจอยู่ ส่วนที่เหลือต้องยุติการดำเนินงาน เนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดพื้นฐานของกฎหมายบิตคอยน์ได้ กฎหมายฉบับนี้กำหนดให้บริษัทต้องมีระบบป้องกันการฟอกเงิน การบันทึกบัญชีการเงินอย่างครบถ้วน และจัดทำมาตรการด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ตามลักษณะของบริการที่ให้ ข้อมูลยังชี้ว่าประมาณ 89% ของบริษัทที่จดทะเบียน ไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านการดำเนินการบางส่วนได้ อย่างไรก็ตาม ยังมีบริษัทบางแห่งที่ดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง เช่น Chivo Wallet ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล Crypto Trading and Investment และ FinTech Americas ซึ่งปฏิบัติตามกฎหมายและยังคงให้บริการอยู่
My thesis that world governments are going to collapse and turn to Bitcoin is being validated. Oops. 2 years later, less than 1% of central bank remittances in El Salvador were in Bitcoin. So it turns out the locals don't really accept Bitcoin.
การที่บริษัทบิตคอยน์ในเอลซัลวาดอร์ล้มกันละนาวแบบนี้ครับสะท้อนให้เห็นได้ชัดครับว่าการนำบิตคอยน์มาใช้จริงในชีวิตประจำวันและการทำธุรกิจนั้นยังคงต้องเจอกับปัญหาครับและความท้าทายที่ไม่น้อยเลยทีเดียวโดยเริ่มจากเรื่องเทคนิคธุรกิจพวกนี้ครับต้องพึ่งพาระบบบล็อกเชนและเครือข่ายออนไลน์เป็นหลักครับแต่ปัญหาก็คือระบบชอบล่มการทำธุรกรรมก็กระตุกรอนานแถมยังเจอช่องโหว่ด้านความปลอดภัยอีกเพียบครับซึ่งพอผู้ใช้เจอแบบนี้ก็บ่นกันระงมครับโดยประสบการณ์การใช้งานเรียกได้ว่าแย่ขั้นสุดแล้วต่อมาก็คือเรื่องราคาครับราคาบิตคอยน์ผันผวนหนักเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวร่วงโดยนักลงทุนครับต้องระวังสุดๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือถึงรัฐบาลครับจะโปรโมทให้ใช้บิตคอยน์ทุกวันแต่ประชาชนส่วนใหญ่ครับก็ยังคงเลือกใช้ดอลลาร์เพราะรู้สึกมั่นใจกว่าแล้วแบบนี้ธุรกิจจะอยู่รอดได้ยังไง พอมาสรุปภาพรวมดูแล้วครับ เทคโนโลยียังไม่พร้อม ราคาก็โหดเกินไป ผู้ใช้ก็ไม่อิน สุดท้ายแล้วครับเลยกลายเป็นความวุ่นวาย ส่วนบริษัทที่ยังอยู่รอดได้จนถึงตอนนี้บอกเลยครับว่าแต่ละเจ้าคือของจริงที่ผ่านมรสุมกันมาทั้งนั้นเลยครับ ตั้งแต่เปิดตัวมา Pump.fun ครับก็ได้ฮิตถล่มทลายครับ โดยการเปิดตัวช่วงมกราคม 2024 ก็ได้ทำให้โลก meme coin บนเครือข่ายของ Solana คึกคักแบบไม่เคยมีมาก่อนครับ ไม่มี presale ไม่มีแจกเหรียญให้ทีมผู้พัฒนา แถมตั้งราคาด้วยระบบ Bonding Curve ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับทำให้โปรเจกต์ดูเหมือนโชว์สตาร์ทอัพแนวพังสายคริปโต ที่ไม่เดินตามสูตรสำเร็จครับ ซึ่งในช่วงแรกกระแสร้อนแรงมากครับ โดย meme coin พุ่งขึ้นทุกวัน บรรยากาศคึกคัก ราวกับเป็นงานปีใหม่ของวงการคริปโต แต่ไม่นานครับก็เริ่มเจอปัญหา โดยเนื้อหาการไลฟ์สดที่ผิดกฎหมาย ก็ได้ถูกเผยแพร่อย่างต่อเนื่องครับทำให้แพลตฟอร์ม Pump.fun กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลอีกครั้ง แล้วพอกระแสเริ่มตก ตัวเลขก็เลยร่วงตามไปด้วยครับ โดยปริมาณการซื้อขายรายวันจากจุดสูงสุดที่ 3,000 ล้านดอลลาร์ ได้ลดลงเหลือเพียงแค่ 170 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งตกลงมาจนถึงจุดต่ำสุด โดยที่อัตราความสำเร็จของโทเค็นได้ลดลงจาก 1.85% เหลือเพียงแค่ 0.83%โดยหลายคนคิดว่าแพลตฟอร์มนี้คงไปไม่รอดครับ แต่แล้วครับก็ได้เกิดการพลิกล็อกเพราะ DEX ที่ Pump.fun ได้สร้าง ชื่อว่า PumpSwap ก็ได้กลับกลายเป็นม้ามืด โชว์ฟอร์มเด็ดจนกลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งครับ ก็ได้ดึงดูดความสนใจให้กลับมาแบบเหนือความคาดหมาย ซึ่งก็เรียกได้ว่าจากที่เคยคิดว่าจะจบไปแล้ว ดันกลายเป็นซีรีส์หักมุมอีกรอบนั่นเองครับ
จากข้อมูลล่าสุด แพลตฟอร์มเทรดแบบกระจายศูนย์หรือ DEX ที่อยู่ใต้ชายคาของ Pump.fun อย่าง PumpSwap มียอดการซื้อขายรวมทะลุ 2.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในรอบสัปดาห์ เพิ่มขึ้นเกือบ 40%เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อน ตั้งแต่เปิดตัวในวันที่ 19 มีนาคม PumpSwap ก็สามารถเจาะตลาดการเทรดมีมคอยได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมที่มีต้นทุนต่ำ กิจกรรมสูง สำหรับนักเทรดในสัปดาห์แรก แพลตฟอร์มสามารถทำยอดซื้อขายทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์ และในวันที่ 12 เมษายน ก็มียอดคำสั่งซื้อขายสูงสุดถึง 6.1 ล้านรายการภายในวันเดียว แม้ในวันที่ 14 เมษายน จะมีจำนวนของธุรกรรมลดลงเล็กน้อย แต่ก็ยังสูงถึง 5.7 ล้านรายการต่อวัน พร้อมด้วยกระเป๋าเงินที่ใช้งานประจำวันกว่า 264,500 ใบ และล่าสุดในวันที่ 15 เมษายน PumpSwap ได้สร้างสถิติใหม่อีกครั้ง ด้วยมูลค่าการซื้อขายรายวันสูงสุดเป็นประวัติการณ์ แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มการเติบโตที่ยังแรงไม่หยุด
But Pump.fun had everything necessary for the dark web to exist here above the surface, so Exist it did. As it stands, with the feature taken offline,
PumpSwap ครับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการขึ้นบินทันทีหลังจากเปิดตัวครับซึ่งเหมือนกับการเปิดโปรแกรมช่วยเสริมความสำเร็จครับโดยทำสถิติใหม่ทุกวันปริมาณการเทรดเพิ่มขึ้นสูงขึ้นครับส่วนรายได้ของแพลตฟอร์มก็ได้พุ่งขึ้นแบบรถไฟเหาะโดยในวันที่ 14 เมษายนครับแพลตฟอร์มได้เก็บค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายได้ถึง 1.05 ล้านดอลลาร์โดยที่ 840,000 ดอลลาร์ครับได้ถูกแจกจ่ายให้กับผู้ที่ให้สภาพคล่องส่วนที่เหลืออีก 210,000 ดอลลาร์ได้กลายเป็นกองทุนโปรโตคอลเองครับแต่ที่น่าทึ่งยิ่งไปกว่านั้นครับไม่ใช่แค่ผู้พัฒนาที่ได้กำไร เพราะข้อมูลจากดูนครับพบว่ามีที่อยู่กว่า 506 รายการที่ทำกำไรได้มากกว่า 1 ล้านดอลลาร์และกระเป๋าเงินที่มีกำไรเกิน 100,000 ดอลลาร์ก็มีมากกว่า 9,000 รายการครับซึ่งเรียกได้ว่านี่มันไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มแล้วครับแต่มันคือศูนย์รวมของคนที่หาเงินจากการทำงานเป็นระบบมันสามารถลุยกับการลงทุนทำกำไรและยังมีช่องให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้โดยการเคลื่อนไหวของเหรียญมีมรอบนี้ครับแม้แต่นักลงทุนรายย่อยก็ยังมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ติดไม้ติดมือครับ
หลังจากที่เหลียงซีได้เปิดโปงและวิจารณ์ซีซีผู้ก่อตั้ง Binance อย่างรุนแรงบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเมื่อวานนี้ เขาก็ได้เปิดเผยเบื้องหลังการควบคุมตลาดการเงิน และแนวคิดการเทรดของตัวเองต่อสาธารณะ ครอบครัวทรัมป์วางแผนที่จะเปิดตัวเกมวิดีโออสังหาริมทรัพย์คริปโตในปลายเดือนเมษายนนี้ เกมนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งของเกม Monopoly ที่ผู้เล่นสามารถขยับตัวหมากบนกระดาน Monopoly ดิจิทัลเพื่อทำกำไรจากเหรียญเกม ตามประกาศอย่างเป็นทางการ OKX ได้ประกาศขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดสหรัฐ โดยตั้งสำนักงานใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย และเตรียมตัวเปิด CEX กระดานเทรดแบบกลาง และ KOX Wallet สำหรับผู้ใช้ในสหรัฐ SEC ของสหรัฐได้เสร็จสิ้นการตรวจสอบการเปิดเผยข้อมูลของ Coinbase หลังจากใช้เวลานานกว่า 2 ปี โดยผลการตรวจสอบพบว่าไม่มีการแก้ไขใดๆ การสิ้นสุดการตรวจสอบครั้งนี้เป็นการสิ้นสุดกระบวนการตรวจสอบที่เริ่มต้นตั้งแต่เมษายน 2021 หลังจากการเปิดตัวของ Coinbase แพลตฟอร์มการเทรดในไนจีเรีย CBEX ได้ถูกเปิดเผยว่าเป็น Ponzi Scheme ซึ่งทำให้ผู้ลงทุนจำนวนมากได้รับความเสียหาย แม้สื่อบางแห่งจะรายงานว่าความเสียหายสูงถึง 800 ล้านดอลลาร์ แต่การวิเคราะห์ชี้ว่าที่อยู่ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมเป็นกระเป๋าเงินร้อนของ Binance ซึ่งความเสียหายที่แท้จริงอาจจะอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านดอลลาร์เท่านั้น
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโตบล็อกเชนและเหมืองขุดมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับรวมไปถึงช่อง BTV Insight รายการพอดแคสต์ครับที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตมานั่งพูดคุยกันในรายการแล้วทุกคนล่ะครับอยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับและถ้าคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับแล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ